วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาขอเชิญชาวสงขลาไปเลือกตั้ง สว ประจำจังหวัดสงขลา ต่อไปนี้เป็นรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสวจังหวัดสงขลา หมายเลขหนึ่ง นายอนุมัติอามัดอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี การศึกษาสูงสุดปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง อาชีพกรรมการผู้จัดการบริษัทอาดามี่จำกัด เชี่ยวชาญทางด้านบริหารจัดการด้านพลังงาน และธุรกิจระหว่างประเทศ ประวัติการทำงาน อดีตที่ปรึกษาเลขาธิการอาเซียน ดรสุรินทร์พิศสุวรรณ อดีตรองกงสุลไทยกิตติมศักดิ์ประจำเกาะลังกาวี ประเทศมาเลเซีย อดีตที่ปรึกษาเลขาธิการสอบต.หมายเลขสองผู้ช่วยศาสตราจารย์ยศศักดิ์โกไสยกานนท์อายุ สี่สิบสาม ปี การศึกษาสูงสุดปริญญาโท นิติศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง อาชีพผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ทนายความ และที่ปรึกษากฎหมาย ประวัติการทำงาน อดีตผู้ชำนาญการ และนักวิชาการประจำคณะกรรมาธิการการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน วุฒิสภาอดีตที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการการสื่อสารและโทรคมนาคม สภาผู้แทนราษฎร หมายเลขสาม นายอมรเทพวัชระอดิศัย อายุ ห้าสิบสี่ ปี การศึกษาสูงสุดปริญญาตรี บริหารจัดการกอล์ฟ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง อาชีพผู้ฝึกสอนกอล์ฟ พิธีกร ประวัติการทำงาน ประธานอนุกรรมการพัฒนากีฬาภาคใต้ของสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทย กรรมการตัดสินกอล์ฟของสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทย และการกีฬาแห่งประเทศไทย หมายเลขสี่ นายมณะศรีพิทักษ์ อายุ หกสิบสาม ปี การศึกษาสูงสุดปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ อาชีพเจ้าของกิจการ เชี่ยวชาญด้านการประมง การบริหารงานอุตสาหกรรม และการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ประวัติการทำงาน กรรมการผู้จัดการบริษัทแมนเอฟรอสเซนฟูสจำกัด รองประธานสโมสรฟุตบอลสงขลายูไนเต็ด ประธานชมรมนิด้าสงขลา อดีตประธานสมาคมประมงแห่งประเทศไทย หมายเลขห้า นายสมยศโชติเกษมศรี อายุ หกสิบสาม ปี ปริญญาเอก บริหารการศึกษา University of Northern Philippines ประเทศฟิลิปปินส์ อาชีพ ด้านวิศวกรรมโยธาที่ปรึกษางานก่อสร้าง ด้านการศึกษาอาชีวศึกษา ด้านพัฒนาสังคม ชุมชน ให้อยู่ดีมีสุข ให้มีอาชีพเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ประวัติการทำงาน รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่อดีตนายกสโมสรโรตารี่หาดใหญ่นครินทร์ อดีตประธานคณะกรรมการบริหารนิติบุคคล อาคารชุดอาเซียนคอนโดมิเนียมสองหาดใหญ่ หมายเลขหก นางรัชนีพร รัตนถาวร อายุ สี่สิบเก้า ปี การศึกษาสูงสุด ปริญญาโท สังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาชีพ งานสังคมสงเคราะห์วิชาชีพ งานสื่อสารมวลชน ด้านสื่อสิ่งพิมพ์ ประวัติการทำงานนักข่าว นักเขียน นักหนังสือพิมพ์ เจ้าของบรรณาธิการ นิตยสารโปลิสแมกกาซีน นักวิชาการด้านสื่อสารการเมือง ที่ปรึกษานักการเมืองท้องถิ่น หมายเลขเจ็ด นายสุนันท์เทพศรีอายุ หกสิบสาม ปี การศึกษาสูงสุดปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยทักษิณ อาชีพที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันพัฒนาครู และทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี การบริหารงาน งานด้านบริหารบุคคล ผู้ทรงคุณวุฒิในสภาสถาบันอาชีวศึกษาภาคใต้ ประวัติการทำงาน ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประธานอนุกรรมการปฏิรูปการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
นี่คือหน้าที่เราก็สิทธิ์เป็นของเราสิทธิที่เราต้องใช้